สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเซต Default App ของตัว Windows 11 นะครับ หลายท่านนะครับที่ทำการลงตัว Windows 11 เรียบร้อยนะครับ แล้วมีเบราว์เซอร์นะครับที่ติดมากับเครื่องที่เป็น Microsoft Edge ถูกไหมครับ แต่เราไปทำการลงตัว Google Chrome เพิ่มเติมนะครับ แต่ถามว่าถ้าเราอยากจะเซตให้ Google Chrome เป็น Default Browser ของเครื่อง Windows 11 ทำได้ไหมทำได้นะครับ ถามว่าแล้ววิธีการทำนั้นทำอย่างไรนะครับ วิธีแรก ขั้นตอนนะครับในการทำ set default ให้ Google Chrome เป็น default สำหรับ Windows 11 นะครับ ก็ให้ทำการคลิกไปที่ปุ่ม Start 1 ที แล้วก็ไปที่ Setting นะครับ จากนั้นไปด้านซ้ายมันจะมีเมนูที่ชื่อว่าแอปนะครับ คลิกไป 1 ทีตรงปุ่มกลางนะครับ มันจะมีคำว่า Default App นะครับ ให้เลือกทำการเลือก Default App 1 ครั้งนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมานะครับ เมื่อเลื่อนลงมาแล้วเราจะเห็น โปรแกรมที่ชื่อว่า Google Chrome สำหรับใครไม่เห็นนะครับ ก็ทำการติดตั้งตัว Google Chrome ก่อน จากนั้นทำการคลิก Google Chrome ไป 1 ครั้งนะครับ ในส่วนของ HTM นะครับ หรือ HTML ก็ให้เลือกเป็นสวิตช์จาก Edge เป็น Google Chrome นะครับ ส่วนถัดมานะครับ ในเรื่องของที่เป็น HTTP กับ HTTPS ก็ให้เลือกเป็น Google Chrome นะครับ เท่านี้นะครับ มันก็จะเป็นการสวิตช์ นะครับว่าเป็นการเปลี่ยนจาก Microsoft Edge เป็นตัว Google Chrome Browser สำหรับตัว Windows 11 เวลาเราแบบคลิกลิงก์จากพวกในส่วนของ Outlook นะครับหรือ PowerPoint หรือลิงก์ต่างๆนะครับ ตัวมันจะทำการเปิดตัว Google Chrome ที่เป็นในส่วนของตัว Default App ให้เองอัตโนมัตินะครับสำหรับแอปอื่นนะครับเพื่อนๆจริงๆ เพื่อนๆก็สามารถทำการปรับได้อาทิเช่นถ้าจะเปิด PDF ก็ให้เปิดผ่าน Acrobat Reader ที่เราทำการดาวน์โหลด หรือว่าจะเปิดผ่าน Microsoft Edge หรือจะเปิดผ่าน Google Chrome เราก็สามารถทำการเลือกได้นะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นทิปง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการปรับให้ Google Chrome เป็น Default ของตัว Windows 11 นะครับ ก็ท่านใดที่ชื่นชอบบทความนี้นะครับ หรือวิดีโอนี้สามารถกดไลค์กดแชร์ช่องเฮเอกหลังเซียได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ